โอ้โหโกดัง แตก อันดับแรก อุ้ย มันเรียกเราเลยอ่ะ มันเรียกเราเลยนะ แบบว่าปั่นระเบิดแบบตุ้มตามเลย เฮ้ยทำไมกูแหลกอ่ะ นี่มันออกไปดูแล้ว ไม่ได้อ่ะมันช้า ไอ้ยมึงอย่าหลบดินายจิมอย่าหลบเดเมกเข้าไม้ดิ เข้าไม้บอกให้เข้าไม้ดิอย่าหลบบอกว่าอย่าหลบ ไปก่อนเลย เข้า สบายละเพื่อน <laughs> สบาย สองก่อนเลยแล้วกัน <laughs> นะเอ๋ ขอสองก่อนแล้วกันถ้า มันจะเป็น
What the fuck?
ไม่เอาไปเฝ้าเขา เฮ้ย เฮ้ยเอาเหรอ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 ไอ้นี่นั่งปั่นแบบสบายใจเลย นี่นั่งปั่นแบบสบายใจเลยเฟิงหมิง จ๊ะเอ๋ ปักก่อนเลย ไหนวะ เข้าหัวไปก่อนเลยเพื่อน <laughs> ดีนะที่สัตว์เจอคนเล่นไม่เป็นไอ้เปรต ไอ้เปรต ยังฮิวกันไม่เสร็จยังฮิวกันไม่เสร็จ ไปไหนกันหมดวะ ในนี้เหรอ อยู่นี่ ใจ พี่เมก พี่เมกพี่เมกไปไหนพี่เมกมานี่นี่ เอาฮิวกันฮิวกันฮิวกัน เฮ้ยอยู่หลังอยู่หลังหลัง เฮ้ยไอ้นี่อยู่อ่ะไปไหนแล้ววะเฟิงอ่ะ มันไปดูแล้ว โอ้โหไปไหนแล้ววะ
What the fuck?
มันกล้าแตะเครื่องของเราปั่นแตะไปก่อนนะน้อง เฟิงมันน่าจะรอช่วยแน่เลย อยู่ สวัสดีเฟิงหมิงจื๊บ ไปก่อน อุ้ย โอ้โห What the fuck อ้าวอ้าวไปไหนดีตายยากตายยากโอ้ย อะไรเนี่ย ไปไหน ผมหาตัวที่ผมไม่เจอเว้ย มันแตกมันแตกมันแตกเสียง skill check มันจะมันเสียงไปแปลก ฮิวแตกฮิวแตก อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันนะเดิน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  ปักหู โดด อุ้ยเมกมันล็อกหลบว่ะ โอ้ย <laughs> ปาเข้าไปที่กล่อง เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว ปั่นแตก ปั่นแตกอีกแล้ว ปั่นแตกอีกแล้วครับเอ้ย ไอ้ปั่นแตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วว่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ปลาขาปลาเข้าไปที่ขาฮาววิ่งฮาววิ่งถ้าปลาตัวมันจะวิ่งได้นะเกมนี้ทุกคนเล่นกระต่ายอ่ะเราต้องปลาที่ขานะแบบว่าปลาที่โดนที่ขาแล้วมันจะวิ่งไม่ได้แล้วขาจะหัก ขาจะหักนะ อุ้ยแหลกอุ้ยแหลก <laughs> มันแตกมันแตกมันแตกมันเป็นห้าแตกอ้าวเฟิงหมิง แกทำอะไร แอนนั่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 น แน่ตายอยากปักโอ้โห เกือบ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  ปับ เฟิงหมิง เอาเอาติดหินติดหินเอาติดหินเอาติดหินติดหินติดหินเอาติดหินติดหินติดหิน คนอยู่ไหนวะ ไอ้คนเราไม่เจอมันเลยปะวะเนี่ย
What the fuck?
อีกคนนึงมันอยู่ไหนวะ เราไม่เจอเลยใช่ไหมเคสอะ ไม่ท่อ เอาแล้ว เอาละเพื่อน โอ้ประตูนะไกล ไกลแบบไม่มีอีโก้ แบบไม่มีอีโก้ <laughs> ไปไหน อยากไปไหนครับ ปากอุ้ยโอ้โห มาดิ <laughs> มาดิ ปีน ปับปับ <laughs> คอหักคอหักเลยเห็นไหม ย่อมาตั้งนาน ไม่ได้แกล้งมันมี quest ไง มันมี quest ไงเราต้องทำเอาแต้มอ่ะ เนี่ยมาสามหมื่นอ่ะ เห็นไหม <laughs> เจอเพื่อนเจอการเจอการ